สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกับ Armชวนคุยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับวิธีการติดตั้งนะครับเครื่องปรับอากาศแบบ4ทิศทางนะครับ ว่าจะติดตั้งกันยังไง วันนี้เรา outside กันนิดนึงนะครับอยู่ที่หมู่บ้านนะครับลาลินดาเนาะก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติว่าเฮ้ยมาดูวิธีการติดตั้งหน่อย ติดยังไงแล้วมีปัญหาอะไรเราไปดูกันดีกว่าครับเชิญด้านในดีกว่าไป ก็ตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราเดินเข้ามาภายในบ้านแล้วเนี่ยก่อนอื่นก่อนที่จะติดตั้งแอร์เนี่ยต้องเลือกซื้อแอร์ก่อนการเลือกซื้อแอร์ในณตรงนี้นะครับผมก็ได้ดูขนาดห้องเนาะดูแล้วเนี่ยตอนนี้เขาเลือกใช้แอร์ขนาด 30,000 BTU นะครับห้องดูแล้วผมดูคร่าวๆนะครับด้วยสายตาเนี่ยประมาณ6คูณ8เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูเลยนะครับ6คูณ8ว่าจะใช้แอร์ขนาดกี่ BTU นะครับทุกคนนะครับลองคิดดูเหมือนผมนะทำตามเหมือนผมนะครับ6คูณ8นะครับคูณผมจะคูณด้วย800 standard เพราะห้องผมดูแล้วเอ้ยมันก็ไม่ได้ร้อนมาก ตอนนี้ผมคิดออกมาได้ 38,000นะครับแต่แอร์เนี่ยใช้ประมาณ 30,000 BTU เย็นไหมผมก็ต้องบอกว่าเย็นนะครับแต่อาจจะทำงานเยอะขึ้นหน่อยแต่ด้วยเนี่ยมันอยู่ชั้นล่าง load มีน้อยนะครับ 30,000 ก็ใส่ได้พอดีครับและเริ่มจากอันดับแรกนะครับวันนี้นะครับก็ด้วยขนาดห้องที่โอเคและขนาด BTU แอร์มาแล้วเริ่มจากการนะครับดูว่าเฮ้ยมุมไหนมันควรติดอันนี้แอร์4ทิศทางมันดียังไงมันติดบนฝ้าครับเรื่องพื้นที่เรื่องความสวยงามเรื่องการกระจายลมแบบ4ทิศทางครบครันครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับและอันนี้ตำแหน่งนะครับด้วยพื้นที่ด้านบนฝ้านะครับเห็นไหมครับมันติดมุกติดฝ้าติดมุมเว้าของฝ้าดังนั้นมุมเนี่ยจะเหลือมุมที่ตรงกลางนะครับไว้สำหรับติดตั้งแอร์ที่ทางวิศวะนะครับได้ออกแบบมาแล้วนะครับว่าแอร์ต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เรารู้ตำแหน่งละผ่าฝ้าเปิดฝ้าเดี๋ยวจะมีกระดาษแบบมาให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ตำแหน่งคอยล์ร้อนครับดูตำแหน่งคอยล์เย็นเสร็จดูตำแหน่งคอยล์ร้อนและแนวท่อว่าจะเป็นยังไงครับผมไปดูกันครับ เรามาต่อนะครับกันที่ตำแหน่งคอยล์ร้อนนะครับสำหรับมุมที่ผมแนะนำนะครับในการติดตั้งตำแหน่งคอยล์ร้อนแนะนำในมุมที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ ไม่มีต้นไม้หรือสิ่งอะไรมาปิดบังการระบายความร้อนของคอมเพรสเซอร์นะครับถ้ามาปิดมาบังนะครับจะทำให้คอมเพรสเซอร์คุณทำงานหนักกินไฟอายุการใช้งานสั้นลงแน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่ส่วนครับคอยล์ร้อนนะครับวางตรงนี้มุม flow ลมดีมากนะครับแล้วก็เรื่องของตำแหน่งเหมาะสมครับเพราะคอมไม่เกิน น่าจะไม่เกินออกนอกตัวหน้าต่างนะครับท่อมาเดินราง แล้วอันนี้เป็นการยึดขาแขวนนะครับเพราะว่าการที่จะตั้งลงพื้นตอนนี้บ้านเพิ่งเริ่มยังกำลังเก็บงานและยังไม่เสร็จเขาต้องปูหญ้านะครับด้วยการที่ช่างนะครับคุยกับทางลูกค้านะครับให้เป็นการยึดขาแขวนหรือบางบ้านบางที่อาจจะทำเป็น support ปูนนะครับในการวางคอยล์ร้อนก็ได้ วางกับพื้นผมก็แนะนำนะครับเงียบแล้วก็เรื่องของการสั่นสะเทือนจะไม่มีเสียงเข้าไปรบกวนภายในห้องอย่างแน่นอนครับ ขั้นตอนถัดมานะครับก็จากหลังที่เปิดคอยล์เย็นและดูตำแหน่งคอยล์ร้อนแล้วว่าแนวท่อจะเดินไปทางไหนมันจะมีกระดาษ ผ่าฝ้านะครับตัว mark จุดว่าแอร์จะอยู่ตรงตำแหน่งไหนและพอกับตำแหน่งไหม มุมเซน center ให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูนะครับแอร์ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับวัด center ผ่าเหลี่ยมให้ได้พอผ่าได้เสร็จเนี่ยนะครับผ่าเสร็จเราจะทำการนะครับยึด stud ตัวรับน้ำหนักกับตัวแอร์ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นกระดาษแบบก็คือว่าถ้ามีกระดาษแบบตัวนี้คุณจะสะดวกมากนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าอันนี้ท่อน้ำ drain ท่อน้ำ drain อันนี้ท่อน้ำยา มันจะไปทางไหนมันจะบอกเลยนะครับเราก็ตัวนี้ทาบไปกับตัว แผ่นพื้นเพื่อจะเจาะยึด stud นะครับยึด stud bolt ลงมายึดกับตัว fan coil นะครับเดี๋ยวเราอีกสักพักนะครับตอนนี้ช่างกำลังบานแฟนทอดอีกสักพักก็จะขึ้นคอยเย็นละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาต่อนะครับสำหรับปัญหาที่เราพบเจอนะครับสำหรับแอร์4ทิศทางตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็คือให้คุณติดตั้งแอร์อยู่ตรงกลางห้องแล้วมันเจอช่วงจังหวะฝ้าหลุมที่มันใกล้กับ ผนังด้านบนนะครับจะทำให้การสอดท่อแอร์เนี่ยค่อนข้างยากลำบากมากเลย เราไปดูปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกันนะครับไป สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เราต้องผ่าฝ้าเพื่อระยะท่อเนี่ยมันยาวพอมันยาวเสร็จในการสอดเนี่ยนะครับมัน ไม่เป็นไปตามรูปแบบ มันทำให้ฉนวนขาดหรือโดนอะไรเกี่ยวบนฝ้าได้นะครับเราจึงต้องทำการเปิดแล้วก็พยายามค่อยๆสอดออกมาเป็น2ขั้นตอนนะครับสอดแล้วก็พยายามดัดเข้าคอยเย็น สำหรับท่อเนี่ยครับที่เราดัดเข้าคอยเย็นเนี่ยนะครับก็คือเราใช้ ช่างใช้อย่างหนาอยู่แล้วแล้วก็พวกฉนวนเนี่ยเราใช้อย่างหนานะครับสายไฟนะครับท่อน้ำทิ้งเราจะมาเบ็ดเสร็จในนั้นเลยนะครับเพราะว่าการที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเนี่ยในขณะที่ห้องเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำได้ยากกว่าการติดตั้งที่เอาท่อนำมาทิ้งไว้นะครับ และปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับหมู่บ้านหรือบ้านใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับบางทีเขาชอบเอาสายไฟไปทิ้งไว้ที่ตำแหน่งคอยเย็นหรือตำแหน่งภายในบ้านนะครับเพราะว่าบางทีเขายังไม่รู้เนาะว่าคอยร้อนอยู่ตรงไหนแต่ถ้าแบบออกมาจริงๆแล้วสามารถไปทิ้งไว้ที่คอยร้อนได้นะครับใส่เป็นบล็อกไว้แล้วเดี๋ยวช่างแอร์จะดึงไฟตรงนั้นน่ะไปใช้เองได้นะครับถ้าทิ้งไว้ที่คอยเย็นเราก็ต้องดึงจากคอยร้อนมาคอยเย็นใหม่เพื่อจะให้มีไฟไปเลี้ยงที่คอยร้อนเนาะปกติไฟเดี๋ยวนี้แอร์รุ่นใหม่ๆนะครับสำหรับแอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับจะเข้าที่คอยร้อนถ้าเกิน 24,000 ขึ้นมาดีกว่าถ้าเกิน 20,000 28,000 30,000 อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกแขวนหรือแอร์ ผนังก็หลายๆรุ่นนะพวกแบรนด์ญี่ปุ่นจะเข้าที่คอยร้อนเป็นหลักนะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็แนะนำให้ทิ้งไว้ที่คอยร้อนได้เลยสำหรับแอร์ใหญ่ครับผมและสำหรับเคสนี้นะครับเราจึงต้องจ้ำไฟจากคอยเย็นนะครับไปที่คอยร้อนอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าการทิ้งไฟไว้ที่คอยร้อนมันจบงานได้แต่อันนี้ต้องทิ้งไว้ที่คอยเย็นใช่ไหมเราก็ต้องเดินสาย main ไฟนะครับ line neutral แล้วก็กาวนะครับเพื่อไปจ่ายให้คอมเพรสเซอร์นะครับและคอมเพรสเซอร์ก็จะจ่าย LN Control วิ่งมาที่คอยล์เย็นอีกทีหนึ่งนะครับไม่งงเนาะถ้างงนะครับไปกลับไปดูวงจรแรกๆที่ผมบอกไปโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับเดี๋ยวใกล้จะขึ้นคอยล์เย็นละนะครับและในขณะที่เราคุยกับอยู่ด้านในนะครับอยู่คุยเรื่องคอยล์เย็นติดตั้งคอยล์เย็นนะตอนนี้คอยล์ร้อนนะครับได้ขึ้นแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่าจะสังเกตยังไงว่าได้มาตรฐานไหมดีไหมนะครับหนึ่งนะครับ เรื่องการยึดนะครับมียางรองนะครับ สองนะครับรางท่อนะครับเดินมานี่นะครับใกล้เคียงเลยนะครับและนี่คือสายไฟนะครับที่จะเตรียมวายเข้าสู่ terminal นะครับ ผมเข้ามาข้างในต่อนะครับ ก็ดูช่วง ตอนนี้ช่างก็เตรียมนะครับว่าจะขึ้นท่อ อย่างแอร์4ทิศทางนะครับแนะนำนิดนึงนะครับบางทีช่างไม่รู้นะครับ ไปติดท่อแล้วก็ slope เลยตัวนี้มันจะมีปั๊ม drain ในตัว นะครับให้มีท่อขึ้นมานิดนึง แล้วก็มีช่วงหักลงไม่งั้นมันจะมาทิ้งน้ำหนักไว้ที่ตัวปั๊ม drain แล้วปั๊ม drain จะตันง่ายไม่ทนนะครับทิ้งขึ้นมานิดนึงนะครับ 30-60 เซนนะครับอยู่ที่หน้างานอยู่ที่ความเหมาะสมนะครับแต่ขอให้ขึ้นมานิดนึงเพราะถ้าขึ้นมาน้อยจังหวะน้ำมันทิ้ง slope ลงไปนะครับมันต้อง shoot ยาวใช้กำลังปั๊ม drain หนักนะครับในเคสนี้นะครับขอให้ขึ้นมา 30-60 เซนนะครับเต็มที่ก็ผมว่าไม่น่าเกินเมตรนะครับเพราะยิ่งเยอะก็ทิ้งน้ำหนักไปนะครับ ก็อยู่ที่ระยะความยาวท่ออีกทีหนึ่งนะครับท่อต้องทิ้ง ส่วนตัวนี้ช่างนะครับจะเตรียมท่อ PVC สำเร็จเลยเสร็จเลยนะครับว่าขึ้นไปเสร็จสวมได้เลยแล้วก็มีเตรียมพร้อมมากครับมีตัวเป่าลมร้อนนะครับมาขยายท่อเผื่อมัน ไม่พอหรือยังไงขยายเข้าได้นะครับแล้วก็กาวหลอดใช้ทันสมัยไม่ต้องเลอะมือนะครับ สังเกตดีๆนะครับช่างเขาจะ ใส่ฉนวนทุกจุดเลยเพราะว่าป้องกันนะครับบ้านราคาหลายล้านนะครับแล้วมาห่วงแค่ฉนวนเส้นหนึ่งไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ยอมจ่ายเพื่อให้งานมันจบนะครับไม่งั้นฝ้าคุณน่ะจะเป็นดวงนะครับแรกๆอาจจะไม่เป็นครับแต่ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับบ้านหลังเป็นล้านก็จะมองกันเหลือแค่หลักแสนนะครับเพราะว่าทำให้บ้านมันเก่าเร็วนะครับ ด้วยตัวฉนวนเนี่ยมันเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมัน condense เกิดเป็นหยดนะครับแล้วมันหยดลงบนฝ้าคุณนะครับยังไงนะครับลองดูนะครับเรื่องของการติดฉนวนนะครับแนะนำนะครับติดเป็นอย่างยิ่งครับผม แล้วดูนะครับช่างเนี่ยนะครับเก็บทุกจุดจริงๆนะครับแม้แต่รอยต่อจริงๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ช่างเขาเก็บทุกจุดใช้ aero tape ในการเชื่อมต่อ ช่วงฉนวนนะครับบางที่ก็ใช้กาวนะครับบางที่ก็ใช้กาวเสร็จใช้ไอ aero tape แปะต่อนะครับเพื่อป้องกันการหลุดเวลาเราขึ้นไปแล้วบางทีมันอะไรไม่แน่นอนนะครับช่างเรียบร้อยมากครับผมครับ โอเคนะครับจากเมื่อกี้นะครับเก็บท่อน้ำทิ้งตอนนี้เราคอยเย็นนะครับเตรียมขึ้นลิฟต์แล้วลิฟต์ตัวนี้มันทำงานสะดวกปลอดภัยนะครับเพราะว่าด้วยหน้างานเนี่ยมัวแต่ไปยกไปนะครับบางทีมันอันตรายนะครับก็ได้เอาลิฟต์มาเอ้าเดี๋ยวลองยังไงลองขึ้นให้ดูหน่อยครับว่าขึ้นยังไงทำยังไงครับผม ดูลิฟต์นะครับกดขึ้นได้เลยนะครับ พอมันไม่เข้าตำแหน่ง เดี๋ยวช่างเราจะปรับให้มันเข้าตำแหน่ง โอเคตอนนี้ก็ได้ขึ้นไปสู่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วท่อน้ำทิ้งยัดเข้าตำแหน่งนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับว่าตำแหน่งแอร์มันมีช่องว่างมันมีอะไรไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวจะมีหน้ากาก4ทิศทางมาปิดนะครับ ด้วยตัวนี้ครับผมช่างไอ ตัวแอร์เนี่ยมันต้องอยู่เสมอฝ้าหรือว่าต้องอยู่เหนือฝ้าไปครับแอร์ตัวนี้ไดกิ้น
ตัวนี้ต้องหุบเข้าไป ประมาณ4 เซนครึ่งครับ
อ๋อแล้วยี่ห้ออื่น
ยี่ห้อ ขึ้นอยู่แต่ละยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อ
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้ามิซูน่าจะอยู่ประมาณ2 เซนครึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิด
ตอนนี้นะครับช่างกำลัง เข้า stud กับขานะครับเพื่อให้มันยึดไม่โคลงเนาะยึดกับ stud นะครับ แล้วมีล็อกบนล็อกล่างเลยนะครับ มีมาตรฐานมากนะครับแล้วก็ด้าน สายนะครับก็เตรียมเข้าสู่ terminal แล้วนะครับ โอเคตอนนี้นะครับช่างก็ได้ทำการแกะหน้ากากออกมานะครับตัวด้านหน้าเนี่ยเพื่อมาดูว่าจะทำการเซต ตัว stud นะครับให้มันห่างกันกี่เซนนะครับ เดี๋ยวเราดูช่วงโฟมช่วงห่างกันอีกทีนึงเนาะส่วนหน้ากากนะครับจะมีแยกกัน แยกกล่องมาเลยนะครับเป็นกล่องของหน้ากากโดยเฉพาะนะครับมีรีโมทมาให้นะครับ สวยสวยสวย โอเคนะครับตอนนี้นะครับก็ช่างก็ได้วัดดูแล้วเพื่อความแน่นอนนะครับช่วงโฟมเนี่ยจะเข้าไปซับกับตัวหน้าคอยแต่ส่วนที่เราตัดเป็นกรอบเนี่ยมันจะอยู่ด้านในตรงนี้ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าฝ้ามันจะเป็นรอยนะครับไม่ต้องเห็นนะมันตัวนี้หน้ากากจะเป็นตัวปิดแล้วโฟมก็จะเป็นตัวซับเพื่อไม่ให้ลมมันแทรกไปช่องอื่นเนาะตอนนี้ช่างได้ขนาดเรียบร้อยแล้วจะทำการ เซตตัว stud เพื่อให้ระยะที่มันเป๊ะนะครับ อันนี้นะครับก็ได้ เซตเรื่อง stud เรียบร้อยแล้วนะครับก็สังเกตมุมด้านนี้นะครับก็จะเป็นมือที่เอื้อมได้นะครับเพื่อการเข้าแฟร์ทั้งท่อเล็กท่อใหญ่เลยเข้ามุมนี้เก็บงานได้สะดวกนะครับเว้นช่องมาให้แล้วไม่ต้องไปผ่าเยอะโอ้โหเก็บงานกันยุ่งยากวุ่นวายนะครับก็ ใช้หน้ากากตัวมันปิดเก็บได้เลยนะครับ ก็สะดวกมากนะครับก็ผมก็เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็ใช้สว่านกันโรตารี่อันนี้โรตารี่สำหรับเจาะปูนเช่นขาแขวนเนี่ยคือไม่ใช่หัวซอเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะก็ถือว่าสะดวกนะครับไม่ต้องพ่วงปลั๊กหรือบ้านไฟดับสามารถติดตั้งแอร์ได้พูดกันอย่างนี้ดีกว่าสำหรับสว่านโรตารี่แบบแบตเตอรี่นะครับสะดวกครับผม โอเคก็ตอนนี้จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคอยล์เย็นก็เข้าแฟร์เรียบร้อยแล้วนะครับที่เอา stud ปรับเซตให้ในตำแหน่งแล้ว แล้วก็ใส่แฟร์ด้านคอยล์ร้อนก็ใส่สายไฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แฟร์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับถึงขั้นตอน vacuum แล้วครับของการทำระบบที่เป็นปัจจัยหลักที่สำคัญที่สุดโอเคนะครับส่วนเครื่อง vac ตัวนี้เป็นเครื่อง vac แบบ two stage นะครับเครื่อง vac two stage จะทำ ค่าไมครอนนะครับได้ลึกนะครับได้ vacuum ได้ดีนะครับแล้วอันนี้ตัวใหญ่เลย two stage นะครับจะได้ลึกได้ดีเนาะเราก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายเรา vac กันเลยดีกว่านะครับส่วนท่อสายกลางเนี่ยนะครับจะใส่กับเครื่อง vac นะครับสายริมนะครับ ด้าน low นะครับจะใส่กับตัวท่อใหญ่ทางด้านตัวเครื่องคอยล์ร้อนนะครับท่อนี้จริงๆก็จะใส่กับท่อเล็กนะครับถ้ามีชุด service valve ก็สามารถใส่ได้นะครับ ก็ vac สองท่อดีกว่าไหมดีกว่าเร็วกว่าแล้วก็ทำได้หมดระบบกว่า นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าระบบท่อไม่ไกลมากไม่ต้องไปซีเรียสครับ vac ท่อ low ได้ท่อเดียวนะครับเดี๋ยวผม vac กันเลยดีกว่านะครับ vacuum นะครับคือการทำระบบนะครับให้เป็นสุญญากาศนะครับก่อนที่การจะปล่อยน้ำยาแอร์เข้าไปสู่ระบบท่อนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับของการทำความเย็นนะครับควรจะ vacuum นะครับให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการฉีดของน้ำยาหรือความชื้นภายในระบบก็จะไม่มี ให้ระบบอายุการใช้งานมันสั้น พอมีความชื้นมันก็เหมือนมีน้ำมีอะไรอยู่ในระบบอายุการใช้งานก็สั้น กินไฟจุดเดือดมันเปลี่ยนจุดเดือดมันไม่ดีเพราะน้ำยามันฉีดแล้วมันไม่บริสุทธิ์นะครับพอ vacuum แล้ว ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ โอเคนะครับหลังจาก vacuum ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ ระบบไม่รั่วละนะครับแล้วก็ทำการปิดเครื่อง vac เนาะแล้วก็ปล่อยน้ำยานะครับทางด้าน low นะครับปล่อยน้ำยาท่อเล็กก่อนนะครับ ต่อด้วยท่อใหญ่ครับ ก็หลังจากนะครับเรา vacuum ปล่อยน้ำยาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ด้านในก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ถ่านที่รีโมทนะครับ on breaker ในช่วงที่ขณะขั้นตอนแรกเนี่ยที่ไฟยังไม่เคยมาจ่ายที่ตัวแอร์นะครับจะมีการหน่วงอยู่ที่ 3-5 นาทีนะครับแล้วคอมเพรสเซอร์ถึงจะต่อนะครับโอเคหลังจากเป่าเสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเช็คกระแสดูเช็คแรงดันน้ำยาดูนะครับที่เราปล่อยไปมันพอไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ในขณะนะครับที่เราเปิดคอมเพรสเซอร์นะครับหน่วง 3-5 นาทีเสร็จนะครับตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มเดินละ ก็เริ่มไต่กระแสนะครับจากประมาณ 11 นะครับตอนนี้ขึ้นมา 11 กว่าๆนะครับ ในเพจนะครับบอกว่าตัวนี้นะครับจะกินกระแสอยู่ประมาณ 12.6 นะครับก็ โดยรวมถ้าไม่มีโหลดหรือมันตันหรืออะไรเพิ่มเติมก็จะอยู่ที่ไม่เกินนะครับตอนนี้ก็กินอยู่ประมาณ 11 กลางๆ 11.4 นะครับเดี๋ยวก็เริ่มไต่ขึ้นไปเรื่อยพอเริ่มน้ำยา low กับ high เริ่ม balance กันดีนะครับตอนนี้นะครับท่อเล็กเริ่ม ท่อเล็กเย็นละ ท่อใหญ่ก็เริ่มเย็นละเริ่มมีความเย็นกลับมาแล้วเพราะว่าน้ำยาแอร์ที่ฉีดออกไปคอย เริ่มเย็นแล้วครับนะครับมันถึงจะเริ่ม suction กลับเข้ามาตอนนี้กระแสอยู่ที่ 11 กว่าๆนะครับก็ถือว่านะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับของขั้นตอนนะครับการติดตั้งนะครับแอร์แบบ4ทิศทางนะครับยังไงขอขอบคุณมากนะครับสำหรับที่รับชมนะครับรับฟังคลิปนี้นะครับยังไงกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe ให้ Armชวนคุยนะครับขอบคุณมากครับ